ถ้าคะแนนความสวยบอนสีต้นนี้เต็มร้อยผมให้ร้อยยี่สิบเลยเพราะว่าสวยเกินนั่นแหละสวัสดีครับพี่ๆครับอ่าสองสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันจ้าค่าจะส่งห้าสิบบาทเด้อสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงิน ปลายทางนะครับผมแดดร้อนเปียงปางเปียงปางเลยไปเร็วกันนิดนึงจะไปพี่ต้นนี้บุษลินไม้ใหม่หน้าหวานด่างสวยกระถางหกนิ้วจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทครับผมบุษลินบุษลิน หน้าชมพูด่างสวยหวานเจี๊ยบจ้ากระถาง หกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะบุษลินต้นนี้พรเจ้าสัว พรเจ้าสัว สองร้อยห้าสิบบาทครับผมหกนิ้วเช่นกัน พรเจ้าสัว ด้านในเป็นเจ้าสาวจ้าเจ้าสาวพื้นใบเขียวป้ายชมพูตัดกันแจ่มๆครับพี่เนี่ยใบนี้ใบใหม่ฮาร์ฟครึ่งเลยเนาะยังกลางไม่สุดเจ้าสาวสามร้อยบาทครับหกนิ้วหกนิ้วต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง เจ้าสาวกระถางหกนิ้วใบใหม่ฮาร์ฟครึ่งนะครับใบใหม่ฮาร์ฟครึ่งเนาะ เจ้าสาวต้นที่สองต้นที่สองโอ้ใบใหม่ก็แจ่มครับพี่ม้วนยังกลางไม่สุด เจ้าสาวต้นที่สองกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทจ้า ต้นนี้ชื่อว่ามหาสิทธิโชคครับมหาสิทธิโชคเนาะหน้าทองสวยเลยหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ นี่เหลืองมาเลยจะบีเหลืองเหลืองออกมาเลยมหาสิทธิโชคไม้ใหม่สวยๆห้าร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งมหาสิทธิโชคนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะกระถางหกนิ้ว ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง มหาสิทธิโชคต้นที่สองหน้าเหลืองทองสวยเลยต้นนี้ มหาสิทธิโชคครับต้นที่สองต้นที่สอง หกนิ้วเช่นกันห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มหาสิทธิโชคต้นที่สามต้นที่สาม มหาสิทธิโชคต้นที่สามครับห้าร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว ถัดมาด้านนี้เป็นทองสยามทองสยามทองสยามไม้ใหม่สวยๆกันหน่อยทองสยามกระถางหกนิ้วครับทองสยามนี่ ด่างเหลืองทองสวยๆพื้นใบแจ่มๆครับพี่เจ็ดร้อยบาททองสยามต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ทองสยามต้นที่หนึ่ง ทองสยามต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ก็แจ่มนี่ หน้าทองชัดเลยทองสยามต้นที่สอง เจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับ ด้านนี้เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านสองร้อยห้าสิบบาทจากกระถางหกนิ้ว เศรษฐีเงินล้านต้นที่หนึ่งครับต้นที่หนึ่งเนาะ เศรษฐีเงินล้านต้นที่สองต้นที่สอง นี่ เขาด่างนะครับพี่ถ้าไม่ด่างเขาจะเรียกกัน ไอ้ปราสาททองเนาะมันจะแดงเฉยๆอันนี้มันป้ายมันป้ายเขียวด่างเขียวป้ายเขียว เศรษฐีเงินล้านจากต้นที่สอง สามร้อยบาทกระถางหกนิ้ว พญามุจรินพญามุจลินต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นนี้พญามุจลินกัดชมพูมาแล้วครับผม พญามุจลินเนาะสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง พญามุจลินต้นที่สองจ้าต้นที่สองหลอดใหม่มาแล้วนี่หลอดหลอดใหม่หลอดใหม่ครับพี่ หลอดใหม่มาแล้วพญามุจลินสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วต้นที่สองต้นที่สอง ถัดมาด้านนี้มีมีอ่าราศีมีนราศีมีนต้นใหญ่ครับพี่ใบเบลเลอร์เบลเลอร์เลยหลอดใหม่มาแล้วจะราศีมีนห้าร้อยบาท ใบใหญ่มากกระถางหกนิ้วครับพี่ให้ดูหลอดใหม่ หลอดนี่คือเบลเลอร์ออกมาเลย <laughs> หลอดนี่เบลเลอร์ออกมาเลยยังใหญ่ครับพี่ไป ต้นนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นไม้หน่อหรือเปล่านะพี่ ห้าร้อยบาทราศีมีนสวยๆแล้วก็มีปราสาทเพชรครับกระถางแปดนิ้วไซส์แม่พันธุ์ต้นที่หนึ่งปราสาทเพชรหน้าสวยๆเลย หน้าสวยจัดใหญ่แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้วหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับปราสาทเพชรต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งต้นนี้ หน้ายังสวย สวยกว่านี้ก็ ดาราจักรวาลแล้วครับพี่นางงามไอ้นางงามจักรวาลแล้วนางงามเวทีจักรวาลแล้วอ่ะต้นที่สอง ปราสาทเพชรต้นที่สองต้นนี้มีหน่อแล้วครับผมต้นที่หน่อต้นที่สอง นี่ครับพี่หน่อหน่อ มีหน่อมาแล้วหลอดใหม่หลอดใหม่ต้นแม่ก็มาแล้วด้วยกระถางแปดเช่นกันครับพี่ปราสาทเพชรต้นที่สองเนาะหนึ่งพันห้าร้อยบาท กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้ว หน้าสวยมากมีหน่อแล้วเรียบร้อยต้นนี้ทองล้นฟ้าไม้ใหม่รูปงามนามเพราะครับพี่ทองล้นฟ้าชื่อดีมาก ชื่อดีมากเจ็ดร้อยบาทจะด่างสวยๆชมพูทองแบบนี้เลยหลอดใหม่มาแล้ว ทองล้นฟ้านะครับทองล้นฟ้าส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ นี่ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ใบกลมหน้าชมพูทองครับพี่สวยมากใบใหม่ เปิดด่างทองแจ่มๆขอบแดงเนาะขอบใบแดงนี่กระถางแปดนิ้วครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท ลูกไม้ผ่านนะครับผมหน้าสวยนะหนึ่งพันห้าร้อย แปดนิ้วแปดนิ้วชมพูทองแจ่มๆส่วนต้นนี้เป็น ลูกไม้ด่างเหลืองจ้าด่างเหลืองสวยๆฟอร์มสวยๆกระถางหกนิ้วครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้นี่ด่างเหลืองครับหาแบบนี้เลยลูกไม้ หน้าสวยๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วหลอดใหม่ครับพี่นี่ด่างเหลืองมาเลยเนาะดูตั้งแต่หลังใบเลยเห็นตั้งแต่หลังใบเลยด่างไม่หลุดจ้ะ ไม้เหลืองสวยๆนะครับ อาสงไขยอสงไขยใหญ่แม่พันจ้าหน้าชมพูสวยๆกระถางหกนิ้วชมพูเข้มๆครับพี่ไซส์ใหญ่ ไม้แม่พันไม้แม่พันต้นที่แบ่งไปก่อนอันนี้นี่คือมีหน่อไปแล้วนะพี่ต้นก่อนหน้านี้เนาะไปแล้วอ่ะแบ่งต้นนี้ครับพี่อสงไขยใหญ่หกนิ้วหกนิ้วห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท นี่หน้าชมพูสวยเข้มๆครับพี่ยกให้ดูครับพี่ ไซส์หกนิ้วนะครับต้นใหญ่ต้นโตต้นใหญ่ต้นโต โอ้โหมหารานนะ <laughs> ใหญ่โตมโหฬารใหญ่โตมโหฬารไม่ใช่มหารานเลย ห้าร้อยบาทครับพี่อสงไขยต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งกระถางหกนิ้วนะครับแบ่งไซส์แม่พันธุ์ให้เลยแล้วก็ อสงไขยต้นที่สอง ต้นที่สองต้นที่สองไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันนี่ อสงไขยห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วใหญ่ๆต้นที่สองจ้าต้นที่สองเนาะ หนึ่งหรือสองสองหรือหนึ่งเลือกเลยจ้ะณเมืองนนท์ใหญ่ณเมืองนนท์ใหญ่อันนี้ณเมืองนนท์ใหญ่แปดนิ้วณเมืองนนท์ใหญ่หน้าสวยครับพี่หน้าสวยแปดนิ้วแล้วกระถางแปดนิ้ว นี่ไซส์ใหญ่หน้าสวยๆหน้าชมพูทอง แจ่มๆใบสวยดกมากครับพี่ใบไม่ทิ้งเลย ใบไม่ทิ้งเลยกระถางแปดนิ้วใหญ่ๆหนึ่งพันสองร้อยบาทครับณเมืองนนท์ใหญ่ กระถาง แปดนิ้วกระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้วนี่ ไม้ใหญ่ หน้าสวยๆณเมืองนนท์ครับพี่กระถางแปดนิ้ว ด้านนี้เป็นสาวนครชัยศรีใหญ่ครับพี่สาวนครชัยศรีสายใหญ่หน้าชมพูขอบเปิดใบนี้ เปิดขอบทองมาแล้วนะพี่หน้าชมพูขอบทองเนาะหน่อมายังหน่อจะไม่มาแต่หลอดใหม่ต้นแม่มาแล้วใหญ่มากใบใหญ่มากครับพี่กระถางแปดนิ้ว สาวนครชัยศรีใหญ่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับกระถางแปด นี่เลย กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้ว ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ใบนี่ บอกเลยว่าเล็ก มือนี่ผมเล็กไปเลยมือผมเล็กไปเลยนะหนึ่งพันสองร้อยบาท สาวนครชัยศรีหน้าชมพูทองไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วนะครับ ด้านนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกมาแยกหน่อครับพี่ทรงสวยๆหน้าสวยๆเม็ดสีมาแล้วเนาะ เม็ดสีมาแล้วนี่ป้ายชมพูสวยเข้มปัดมาแยกหน่อด้วยชมพูทองสวยๆสาวอ่าไม่ <laughs> ขอไปครับสีกาญจนาภิเษกสีกาญจนาภิเษกมาแยกหน่อตัวนี้หนึ่งพันบาทจ้ากระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วสีกาญจนาภิเษกไม้หน่อสวยๆต้นใหญ่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว อ่าน้ำมังนนท์หน้าชมพูทองต้นนี้ก็สวยครับอีกกระถางแปดกระถางแปด อ่าฟอร์มนี้กระถางแปดนิ้วณเมืองนนท์ชมพูทองสวยๆเช่นกันต้นนี้หนึ่งพันบาทจ้า หนึ่งพันบาทณเมืองนนท์ แปดนิ้ว หน้าชมพูทอง สวยๆ กระถางแปดกระถางแปด หนึ่งพันบาทครับผม ถัดมาด้านนี้มี อ่าสิ ราหุ้มเหรออันนี้ก่อนเทพสายลุงเทพสายลุงนี่หน้าชมพูทอง สวยๆเทพสายลุงสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สองร้อยห้าสิบบาทเทพสายลุงต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็เทพสายลุงต้นที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ตัวนี้สีสวัสด ไม้ตับแมวครับพี่ไม้ตับแมวกลุ่มตระกูลเก้าแต้มพวกนี้นะพี่อันนี้ชื่อว่าสีสวัสดนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะสีสวัสดกระถางหกนิ้วชมพูสวยๆเลย ไม้ด่างชมพูสีสว่างนะครับ แล้วก็มีโวเคโนโวเคโน โวเคโนสามร้อยห้าสิบบาท กระถางหกนิ้วครับโวเคโน แดงแป๊ดแดงแป๊ดสามร้อยห้าสิบบาทโวเคโนโวเคโน มี อ่า ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองตัวนี้ละกันหน้าทองสวยๆครับพี่ศิลาหุ้มทองกระถาง ห้าจุดห้า ศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทหน้าชมพูทองจ้า ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองต้นที่สองจ้าเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะต้นนี้ต้นนี้ต้นที่สองสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับพี่รอดใหม่มาแล้วศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองเนาะนี่รอดใหม่มาแล้วจ้ะ หน้าสวยๆชมพูทองศิลาหุ้มทองต้นที่ สองกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทครับผม เรนูนคร ห้าจุดห้า นิ้วจ้าเรนูนครหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด่างดีดีต้นนี้ด่างเก่งเก่งครับพี่ด่างเก่งเก่งเนาะ สยามนฤมิตหกนิ้วครับหกนิ้ว ป้ายสวยๆเลย สยามนฤมิต หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่สวยๆดาวค้างฟ้าครับพี่สยามนฤมิตนี่ฉายาเขาสวยอมตะสวยตลอดกาลจริงๆด้านนี้มีอ่ามณีมณีมณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้ะมณีล้อมเพชร หน้าแผงต้นนี้หน้าชมพูสวยเลยมณีล้อมเพชร สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ต้นนี้ว้าวๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทมณีล้อมเพชร กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว หน้าแผงชมพูนะครับพี่หน้าแผงชมพูเนาะสวยๆสามร้อยห้าสิบบาท หนึ่งในสยามหนึ่งในสยาม นี่ไม้ใหม่สวยๆเช่นกันสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าหวานจัดเลยตัวเนี้ย หน้าหวานสวยจัดหนึ่งในสยาม สามร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับต้นที่หนึ่ง หนึ่งในสยามต้นที่สอง หนึ่งในสยามต้นที่สองครับผมต้นที่สอง นี่ ขอบใบชัดมากนะพี่ด่างสวยและขอบใบตัดกันชัดเลย อ่ามีน้ำมังนนต้นใหญ่ครับกระถางแปดนิ้วอันนี้หน้าชมพูทองสวยๆ น้ำมังนนหนึ่งพันละกันต้นที่สองเนาะอันนี้ขึ้นเป็นต้นที่สองน้ำมังนนหนึ่งพันบาทต้นที่สอง นี่หน้าทองชัดมากครับพี่หน้าชมพูทองต้นนี้กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้วณเมืองนนท์หนึ่งพันบาท หน้าทองชัดมากต้นนี้หนึ่งพันบาทต้นที่ สองต้นที่สอง ด้านในนู้นเป็นเอื้อมมาแล้วกันพี่มณีพันแสงจ้ะ มณีพันแสงไม้สวยๆอีกต้นครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทขอบใบชมพู ด่างสวยๆมณีพันแสง กระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทเนาะ อ่ะสนใจต้นไหนนะพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเด้อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ